สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราใกล้กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดแห่งอาหารแล้วก็ฟาร์มแร่ต่างๆในคลิปที่สามกันต่อนะคะ ก็วันนี้เราก็จะเดินทางไปสำรวจที่ไหนกันต่อบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปเอาชีวิตรอดกันต่อเลยจ้าก็โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกหิวขอกินก่อนนะ เค้กกล้วย
เฮ้ยกินด้วยดีกินด้วยดีเอาเอาไปไหนอ่ะ
เค้กกล้วยหอม กินทีไรนี่อยากเป็นลิงจ๋อทุกทีเลยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีนหน่อยปีนหน่อยเจ๊ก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 
ปีนต้นกล้วย
<laughs> ลิงจักจัก
ลองไปเลย
โอ้ย <laughs> ตีพี่เคนทำไมเนี่ยโอ้
เอาลองดูไงว่าทนเปล่า
เฮ้ยกินด้วยดิเพิ่งกินหมดดิ
โอ้ยยิ่งกินยิ่งหิวอะของหวานน่ะ
โอ้ยซับเบอร์อืม
แต่ว่าตอนนี้อิ่มแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราเตรียมตัวกันดีกว่าค่ะ ก็วันนี้กะว่าจะเดินทางไปที่อื่นกันต่อเนาะ รู้สึกว่าในแมปนี้นะคะ ที่เราใส่ mod ลงไปเนี่ย มันจะมีแบบว่าพวกสัตว์แปลกๆนะคะ ให้เราเก็บมาเลี้ยงได้ด้วยนะ
อ้อมก็แปลกนะ
แปลกไงอะ
ก็เป็นอ้อมนี่ไงแปลกแปลก
<laughs> แปลกตรงไหนเนี่ย
<laughs>
เอ้าคุณโกเลมจะพังแล้วเหรอ ต้องซ่อมก่อนนะ ฮะแข็งแรงละ
โอ้เหมือนใหม่เลย
มีอีกตัวปะ
นู่นไงนู่นนู่นโอ้ดูดิคุณโกเลมคนนี้ก็จะพังเราอ้อม
อ๋อใช้เหล็กไหลแท่งนะเนี่ยกว่าจะซ่อมได้อะ
โอ้หวาดูสิเหมือนใหม่เลยเงาวิ้ง
เอาล่ะเฝ้าบ้านต่อได้นะ โอเคมาพี่เคน เดี๋ยวเราต้องมาค้าขายกับชาวบ้านกันก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มชาวบ้านนะคะ ที่เราทำไว้ล่วงหน้ากันก่อนละเนาะ มาฟาร์มกันนอกรอบนะคะ
ใช่แล้วเพราะเราทำกันตั้งหลายคลิปแล้วเนาะอันนี้เราก็เลยทำให้เสร็จเลย
โอเค ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็เราต้องการหนังสือค่ะ เราก็ได้ซื้อชั้นหนังสือนะคะ มาจากชาวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาอันนี้แหละมาใช้ก่อนเนาะ เราก็จะต่อกับหนังสือมาก่อน แต่ว่า
ว้าวอย่างนี้ก็ไม่ต้องฆ่าวัวละสิ
วันนี้นะคะเราต้องการซื้อหนังสือ Enchant นะ เฮ้ย อนาคตก็ต้องฆ่าพี่เคนมันต้องใช้
ฮ่านอนแป๊บฮ่า
แต่ว่าตอนนี้ต้องนอนกันเนาะ
ไม่ต้องปลุกพี่เคนนะ
เฮ้ย มันตื่นอัตโนมัติอะดี
โอ้ไม่เช้าแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> มาแล้วพี่เคน เช้าวันใหม่อีกแล้ว
โอ้วันนี้แหละเราต้องออกไปผจญภัยกันแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอาของมาขายนะ มาแล้วพี่เคน เรามาดูฟาร์มชาวบ้านของเรากันดีกว่า คนนี้นะคะเขาขาย fortune ค่ะ เราก็จะซื้อมาสักหนึ่งเล่มกันเนาะ จริงๆเราก็อยากได้ diamond นะ แต่ว่าตอนนี้ยังหา diamond ไม่เจอค่ะ เราก็ enchant กับเหล็กไปก่อนนะคะ เอาล่ะ แล้วก็เล่มต่อไปค่ะ เป็น looting นะคะ ไว้ enchant กับดาบเหล็กเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังหา diamond ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ซื้อ mending ไปก่อนอีกหนึ่งเล่มนะคะ อ๋อสองเล่มดีกว่านะ โอเคได้แล้วค่ะ ได้ mending มาสองเล่มละ
โอ้ยนี่กว่าเราจะได้ของดีขนาดเนี้ยทุบวางทุบวางกันเป็นร้อยรอบเลยเนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวตังค์หมดตัว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมา craft ของกันเพิ่มกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ทำ stick นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราทำดาบเหล็กกันดีกว่านะคะ เอาล่ะ ชั่วคราวนะ ใช้ดาบเหล็กชั่วคราวก่อนนะคะ โอเค enchant เลยค่ะ ก็ enchant mending กันก่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นหนังสือ looting นะคะ โอเค เรียบร้อย เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
อือหือแค่นี้ก็เทพแล้ว
แล้วก็ pickaxe ค่ะ เราก็ enchant mending นะคะ กับ fortune นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ก็โอเคค่ะ ทำชั่วคราวไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะคะ เราได้ diamond เมื่อไหร่เนี่ย เราค่อยมาใช้ diamond enchant มาอีกรอบเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เรามาค้าขายกับชาวบ้านดีกว่านะคะ วันนี้ก็กะว่าจะมาค้าขายกับคนตัดไม้นะคะ เอาล่ะ เรามี stick เยอะค่ะ เราก็เอา stick ไม้เนี่ยมาขายให้หมดเลยเนาะ
แถมหาง่ายด้วยนะเพราะเราทำจากแบมบู
เฮ้ย bamboo ไม่พอต้องไปตัดต้นไม้มาเพิ่ม นี่ไงขายให้หมดหน้าตักเลย
โอ้ว้าวเวลขึ้นแล้ว
โอเคไว้แค่นี้ก่อนเนาะหมดตัวละไม่มีอะไรจะขายละ
<laughs> จนแล้ววันเนี้ยโอ้อ้อมช้อปปิ้งสักกรอบเลยอ่ะ
<laughs> ต้องไปฟาร์มของรอบหลังกันต่อนอกรอบนะคะ แล้วก็นี่ค่ะก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆของเราเนาะเราก็จะทดลองซื้อนะคะ จริงๆเนี่ยเราก็ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วแหละเพราะว่าเราต้องการเมล็ดแตงโมนะคะไปปลูกเนาะเราก็ปลูกไว้แล้วค่ะ แต่ว่านี่ก็คือซื้อโชว์นิดหน่อยนะคะ โดยใช้อมราซื้อค่ะ ก็ซื้อเป็นเมล็ดแตงโมมาเพิ่มเติมนะคะ
ร้านเล็กๆไม่พอนะอ้อมมันแพงแพงมันแพงอะไรขนาดนี้
น่านิดหน่อยนะอุดหนุนเขาหน่อย
โอ้ยน่าเลือดมากเลย
<laughs> เขาขายเม็ดละบาทเลยนะ
<laughs> แล้วก็นี่เลยนี่พี่เคนปลูกไว้แล้วเป็นงานนี่เป็นฟาร์มเลย
อันนี้เราก็ปลูกพืชผักผลไม้ของเรานะคะ ไว้ขายได้หลายรอบปะล่ะ
โอ้ยเจ็บแมว
แล้วก็นี่เลยพี่เคน วันนี้เราจะใช้แตงโมมาตกแต่งกัน
ฮะตกแต่งไงอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องกินได้อย่างเดียวแล้วนะ ถ้าใส่มอสตัวนี้เข้าไปเนี่ยเอามาตกแต่งได้ด้วย
หาจริงดิดูดีโม้เปล่า
อืม นี่ไง เดี๋ยวจะพาทำให้ดูนะ มาแล้วพี่เคนมาทางนี้ ก็จะต้องใช้กรรไกรเหล็กกันนะคะ แล้วก็เศษแตงโมค่ะ เอามา craft กันก่อนเนาะ ก็จะเอาเศษแตงโมนะคะ มา craft เป็นบล็อกแตงโมอีกทีนึงค่ะ โอเคได้ละ ได้สักเจ็ดลูกนะคะ
มันก็แค่แตงโมสี่เหลี่ยมนี่อ้อม
ฮาน่าดูดิ นี่วางไว้บนหัวเตียงแบบนี้นะ
ไหนอ่ะ
แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนี่ไง
โอ้ว้าวโอ้ยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ
<laughs> ยิ้มปากแดงด้วยนะ ทาลิปสติกด้วยอะ
โอ้โหดูดิเห็นฟันด้วยอ่ะฟันดำเชียว
<laughs> ทาลิปสติกสีแดงด้วยอะ
มันน่ารักจุง
เอามาตกแต่งตรงนี้ด้วยเนาะ ฟึบฟาบฟึบ นี่เป็นไง
<laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะเอ้ายังไม่ฮาโลวีนซะหน่อยนะเนี่ย
จริงๆมาใส่ torch คบไฟด้วยนะ ก็จะกลายเป็นโคมไฟแตงโมเนาะ แต่ว่ามันยังทำไม่ได้ดิ ไม่เป็นไรมันอาจจะ bug bug นิดนึงนะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยอ้อม <laughs> มนุษย์แตงโมเหรอ
<laughs> โทเทม โทเทม
น่ากลัวมากเลยไปทางนั้นเราออกไปเดินภัยกันดีกว่าเนาะไปกันเลยยักฮู
โอเคค่ะ ออกเดินทางไปหาของกันเพิ่มเติมกันดีกว่านะ
นี่นี่อ้อมข้างหลังบ้านเราอ่ะนี่พี่เคนเห็นปลาหมึกสายรุ้ง
เฮ้ยไม่ใช่พี่เคนปลาหมึกสะท้อนแสง
โอ้โหเรืองแสงในที่มืดด้วยเนี่ยแต่ตอนนี้สว่างอยู่นะ
มันก็แค่เรืองแสงอะ
โอ้ว้าวแต่มันสวยนะเนี่ย
แต่ว่ามันสวยดีนะ
ฟุ้งฟิ้งเลยอ่ะไปไปกันต่อดีกว่า
แถวนี้ดอกไม้เยอะมากเลยอะอ๋อ ไปที่ไหนกันดีนะพี่เคน
ไปเรื่อยๆอุ้ยนู่นอะไรอ่ะอ้อมต้นซากุระเหรอ
โอ้รู้สึกว่าอยู่ใกล้บ้านเราเลยค่ะอยู่หลังบ้านเราเอ้งอะ
อู สุดยอดสุดยอดโอ้ยอยากเอาไปปลูกที่บ้านน่ะ
นี่มันต้นซากุระนี่นะพี่เคน
โอ้ยดูดิกลีบดอกซากุระร่วงโรยด้วยล่ะ
โอ้ดิ <laughs> ดูดิกลีบดอกซากุระมันร่วงลงมาแล้วอ่ะเฮ้ยพี่เคนมีแอนิเมชันเนี่ย เราก็จะต่อกลับไปปลูกที่บ้านดีกว่าเนาะ
โอ้โหมอนนี้สะดวกดีจุง
เก็บ sapling ของต้นซากุระนะคะ ไปปลูกที่บ้านกันดีกว่าเนาะได้มาแล้วค่ะ sapling ของดอกซากุระค่ะ แล้วก็มีบล็อกไม้ของซากุระด้วยเนาะ ซึ่งเจ้าต้นซากุระนี่นะคะ มันก็จะ drop เชอร์รี่ให้เรากินได้ด้วยนะ
ฮะทำไมงั้นน่ะ
<laughs> นี่ไง ได้เชอร์รี่มาด้วย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนซากุระกับเชอร์รี่มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
เห็นปะ อ๋อเขาก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ mod มันเป็นแบบนี้
สงสัยคนทำมอสอยากกินนะ
<laughs> เอ้ยแต่ว่ามันก็น่ารักดีนะ เอามาทำอาหารแบบอื่นได้ด้วยน่ะ
โอ้ย สปริงอย่างเยอะ
เขาบอกว่าต้นซากุระนี่เอามากินได้ด้วยนะ
ไปกันต่อที่ขวาจะมีอะไรนะ
เดี๋ยวเราจะไปแถบหลังบ้านของเรากันนะคะ
โอ้โหอะไรอะอ้อมดูบนเขาดิ
เอาแบบว่าไม่ไกลจากบ้านของเรามากนะ นี่ไงเจอแล้ว อยู่หลังบ้านเราเองพี่เคน
เฮ้ยแกะคุกโคลน
แกสีน้ำตาล
<laughs> ทำไมดำเหมียงเนี่ย
เฮ้ยลองตัดขนดูดิ อ๋อได้เป็นขนสีน้ำตาล
โอ้ได้น้ำตาลจริงๆด้วย
มันก็คล้ายๆกับตัวเก่าอะนะ
เฮ้ยอ้อมดูดิบนภูเขามีเต็มเลย
เอาสีมาย้อมได้อะไหนดูดิพี่เคน
เฮ้ยแต่นี่มันมีชีวิตนะมันกิ๊บเก๋
ข้างบนมีอีกเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วขึ้นมาดูดิมันเป็นฝูงเลยอ่ะ
เฮ้ยหน้าตาเหมือนพี่เคนเลยอะ
อ่ะพี่แกจะหล่อ
<laughs> รออะไรอะรอที่สุดในบ้านปะหรือในซอยอะในซอยมีบ้านอยู่หลังเดียว
<laughs> ในบ้านนะในบ้านมีผู้ชายคนเดียว
<laughs> ในซอยมีบ้านอยู่หลังเดียวปะ
<laughs> เฮ้ยอ้อมฝั่งนู้นตัวอะไรอ่ะริบๆนู่นน่ะสีขาวๆอ่ะ
ไหนไหนไหนเฮ้ย แกะภูเขา
ฮะจริงดิดูดิโอ้โหดูเขามันดิ
เฮ้ย เขามันอย่างเท่เลยอะเฟี้ยวอะ
โอ้ โอ้ยสุดยอดนะอ้อม
เฮ้ย ดูดิเขามันเฟี้ยวมากเลยอะ
เฮ้ยพี่เคนอยากได้ตัวนี้กลับไปเลี้ยงได้ป่ะ
เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านดีปะ
โอเคไปเป็นคู่นะเผื่อขยายพันธุ์ได้เนาะ
ใช่เราต้องเอากลับไปเป็นคู่นะ
มาเลยมาเลยมาด้วยกันมาด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะปักหลักไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เราจะทำเสาไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเดี๋ยวกลับมารับน้องแกะเขากลับบ้านเนาะ เอาล่ะ ได้เสามาแล้วพี่เคน เราจะผูกไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราวนะ
โอเคเราตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวมานะอย่าหนีไปไหนล่ะ
ถ้าว่าเชือกไม่พอ นี่เลยพี่เคน เดี๋ยวเราต้องไปทำเชือกเพิ่มนะ
นะทำไงอ้อม
อันน่าเราไปรูทพ่อค้าเล่กัน
ฮะแล้วจะไปรู้ยังไงอะเดี๋ยวอัลปาก้าเขาก็ยิงเราตายหรอก
อันน่าเดี๋ยวเขาทำรั้วกั้นให้แป๊บนึงนะ
ฮะจริงนี่ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ดิ แหมจะรูทของเขาทั้งทีมันก็ต้องวางแผนนิดนึง
เฮ้ยอย่าพลาดนะตายนะอ้อมถึงตายนะ
ช่วยกันดันเนี่ยเราดันหน่อย เอาละนี่ไงล้อมคอกไว้เลยพี่เคน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เพราะว่าเราไม่มีไฟแช็กเนาะ ถ้ามีไฟแช็กก็เผาได้นะ
เฮ้ยไม่ไปทำร้ายเขาดิอ้อมดูดิโอ้โหยืดแล้วยืดนั่นไงเรียบร้อยเลย
<laughs> หลุดแล้วหลุดแล้ว
อ่าฮะได้มาแล้วง่ายทีเดียวเอง
นี่ไงได้เชือกมาแล้วพี่เคน
โอ้สุดยอด
มาที่เหลือก็หมดประโยชน์ละ
<laughs> ปล่อยเข้าไปนะเขาได้ตามเจ้าของเข้าไปนะ
กลับไปหาเจ้าของแกปะ
เออมันกลับไม่ถูกป่ะอ้าวไม่มีเชือกอ่ะ
กลับถูกไหมพี่เคน มันก็เดินตามกันไปเองล่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เชือกอีกสองเส้นแล้ว
ว้าวได้มาฟรีๆเลยนะเนี่ย
เฮ้อพี่เคนข้างหน้าอะไรอ่ะ
ฮะวัวอะไรอ่ะอ้อมสีแปลกๆอ่ะ
<laughs> ว่าสีเทาเหรอ
โอ้ยน่ารักจุง
เฮ้ยน่ารักเนาะ ทำประโยชน์อะไรได้อ่ะ ให้นมแล้วก็ให้เนื้อให้หนังแค่นั้นหรอ
ฮะอ้อมดูฝั่งนู้นดิเจ้าของวัว
เฮ้ยแม่มด
ฮะ
ยายแม่มดเจ้าเล่ห์เอาแล้วพี่เคนจัดการแม่มดเลยเปิดการได้เปรียบเดี๋ยวมันเคลี้ยงยาใส่
เปิดก่อนได้เปรียบ เอาเลย ลุยเลย เอา
<laughs> ยังไม่ทันเคลี้ยงยาเลยมันเดสมอลเล่ไปแล้วอ่ะ
หน้าดิ โหอะไรจะรีบขนาดนั้น
<laughs> ทำไมรีบตายกันไม่รู้เนี่ย
<laughs> เฮ้ยนู่นไงบ้านแม่มดละอ้อม
ให้ไปโดของกันเฮ้ย
เดี๋ยวดูดิมีอะไรให้โดบ้างอะ
มีหม้อน้ำแม่มดด้วยล่ะ
ว้าวเอาไปเลยไปเลย
หม้อปรุงยาแม่มดเราจะเก็บกลับไปด้วยฮ่าโอเคพี่เคนรีบไปเถอะ
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาเกิดใหม่นะ ไปกันดีกว่าอุ้ยจะมืดแล้วอ้อมทำไงอะเตียงก็ลืมประมาณเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเรามีแกะอยู่ข้างๆเราก็ไปตัดขนแกะก่อนเนาะอยู่ใกล้บ้านแล้วนี่เอง
โอ้ดีจุงดีนะที่ผูกไว้เนี่ย
เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวทำเตียงกันดีกว่าเนาะเพราะว่ามันกลางคืนแล้วแหละจำเป็นจะต้องนอนจริงๆนะอันตรายมากเลยอะแถวนี้ monster มันน่าจะเยอะโอเคมานอนก่อน
อ่านอนแป๊บเฮ้ยเช้าอีกแล้วโอ้ยไม่ทันนอนเลย
ออกเดินทางกันต่อดีกว่าพี่เคน
<laughs> ไปไปดูกันดีกว่านะอาจจะมีตัวอะไรแปลกๆกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอย่าลืมกลับมารับน้องแกะด้วยนะเฮ้ยตอนนี้พี่เคนเขายังข้องใจอ่ะ
ทำไมเหรอ
มันให้นมเหมือนกันใช่ปะ
เฮ้ยต้องลองอ้อมพี่เคนไม่มีถังอะดิ
อ๋อเดี๋ยวเขาคับของไปก่อนเขาอยากลองดูอ่ะมันน่าจะให้นมเฉยๆปะลองลองดูก่อนนะได้ถังน้ำเหล็กมาละอ๋อ
โอ้ว้าวไดโนมันจริงด้วย
มันก็เหมือนกันนี่นะ
เฮ้ยแต่สีมันเท่นะ
มันแค่เปลี่ยนสีปะ
ไปไปกันเถอะ
<laughs> งั้นเราไม่เอากลับบ้านเนาะเราจะดูตัวที่พิเศษกว่านี้นะคะที่มันทำประโยชน์ให้เราได้มากกว่านี้ไปดูอีกฟากนึงดีกว่า
อุ้ย อะไรอะอ้อม
เฮ้ยพี่เคนแกะเรนโบว์
โอ้ว้าว
อ้วนตุ๊บเลยอ่ะดูดิ
โอ้โหทำไมตัวมันใหญ่อย่างเงี้ยอ้อม
ว่ามันกระปุกเลยอ่ะต้องลองตัดขนแกะดูนะตัดเลยปะ
ตัดมาเป็นสีอะไรอะ
ตัดเลยชับชับชับเฮ้ยพี่เคนมันดับขนเรนโบว์
เฮ้ยจริงดิโอ้ full color เลยนะเนี่ยสุดยอด
เฮ้ยเอาไปสร้างของตกตกแต่งบ้านได้พี่เคน
ว้าจริงสิถ้างั้นเราไปทำบ้านสีนี้ดีปะ
อ๋อมันจะดีเหรอขนแกะไม่ทนไฟนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะอย่างมากก็ไฟไหม้บ้านเอง
เอางั้นจริงเหรอ เฮ้ยมันต้องเก็บไปเลี้ยง
<laughs> ไป ถ้าอย่างนั้นนะจับกลับบ้านกันดีกว่า
ทำไมมันอ้วนอย่างเงี้ย
<laughs> น่ารักอ่ะอุ้ยชอบชอบ
ขนมันพองกว่าตัวธรรมดาเนาะ
เนาะ
เราจะเก็บกลับบ้านกันดีกว่าจูงน้องกลับบ้าน
ไปเร็ว ตามมาตามมาเร็วโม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 มานี่เร็ว
เจ้าสองตัวนี้ทำประโยชน์ได้
เดี๋ยวพาไปอยู่ในฟาร์มนะ
ใช่แล้วลงเชือดอะไม่ใช่ฟาร์ม
<laughs> เฮ้ยอย่าคิดดังเดี๋ยวเขากลัว
<laughs> ดูดิตัวมันใหญ่กว่าตัวอื่นเนาะขนมันพองดีเนาะ
โอ้ดูดิสองตัวนี้อย่างเท่อะอ้อมอุ้ยเท่สุดยอด
อ๋อตัวมันพองมากเลยอะ
โอ้นี่ระวังนะอ้อมเดี๋ยวติดเบอร์รี่ตายนะ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็พาแกะนะคะทั้งสองแบบเนี่ยกลับไปที่บ้านกันแล้วเนาะ
โอ้ยทำไมวิบากขนาดนี้เนี่ยโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
มาเร็วอ๋อเออเออระวังระวังเจ้าแกะน้อย
ตายแน่ตายตายตายบอกเลยตายแน่
เดี๋ยวไม่ถึงบ้านพี่เคน
เฮ้ยมาอยู่ข้างในบ้านกันเนาะ
เขาว่านะมันผูกไว้หน้าบ้านกันเถอะมันเข้าไม่ได้อ่ะ
อาจี เอาดูดิอ้วนติดประตูโอ้โหต้องมีน้ำหนักนะเนี่ย
มันอ้วน มันอ้วนติดประตูติดขน
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะเราทำเสาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะผูกไว้ตรงนี้ก่อนเนาะแล้ววันหลังนะคะค่อยทำฟาร์มกระจกให้น้องอยู่กันเนาะ
อ่าดูดิชาวบ้านข้างนอกกันหมดแล้วไปนอนกันดีกว่าเอ้า
ถามว่าตอนนี้เราทำเตียงใหม่กันดีมาก
ฮะเตียงอะไรอ่ะ
เตียงสีเรนโบว์ไง
ฮะจริงดิทำได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเขาลองทำดูก่อนนะเฮ้ยมันต้องทำได้มันเป็นขนแกะเหมือนกันน่ะมันก็ใช้ขนแกะเหมือนกันไม่ใช่หรอเฮ้ยดูดิเฮ้ยมันคราฟได้พี่เคน
โอ้ว้าว
นี่ไง เตียงสีเรนโบว์
อ่าเตียงใหม่ของพี่เคน
เอ้ยงั้นเขาประเดิมเปลี่ยนใหม่เลย
อาจีฮะมีอันเดียวเหรอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ไม่ ย
เหมือน Little Pony เลยอ่ะ
โอ้อยากนอนอันนู้นน่ะ
<laughs> ให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนอนก่อนเดี๋ยวตอนเช้าทำให้
อ่ารีบตื่นรีบตื่นรีบตื่นอย่าให้ตื่นละอ้อม
โอเคเช้าแล้วเดี๋ยวเขาทำเตียงให้ใหม่พี่เคน
ไปตัดกันเลย
โอเคค่ะก็ตัดขนแกะเพิ่มดีกว่านะ
โอ้งอกพอดีเลยอะ
<laughs> ตัวใหญ่ดีเนาะ
<laughs> โอ้สุดยอด
แบบว่าขนมันน่าจะหนาเอาล่ะแล้วก็คราฟเตียงอีกรอบนึงเอาเป็นเตียงสีเรนโบว์ให้เหมือนกันไปเลยนะ
ไหนดูดี
โอเคพี่เคนได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดฟรุ้งฟริ้งเลยอ้อมสุดยอด
อะไรมันจะแอปแบลอย่างนี้
<laughs> โอ้สวยเวอร์สวยเวอร์
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดแห่งอาหารแล้วก็ฟาร์มแร่ต่างๆไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าเกิดใครชอบ mod หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยทำเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย